ก็ต้องบอกก่อนนะว่าสิ่งที่คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมกำลังจะได้ยินได้ฟังเรื่องราวจากผมต่อไปนี้นั้น อย่าเชื่อนะครับ ให้ฟังหูไว้หูแล้วก็ใช้วิจารณญาณทุกครั้งในการรับฟังเรื่องราวประเภทนี้ครับ ข้อสำคัญนะ อยากให้คุณนั้น ได้ฟังเป็น นิยายครับ เพราะเรื่องราวที่ผมกำลังจะเล่าต่อไปนี้ เรื่องตรงนี้เป็นเรื่องของเอ๋ยฮะ ซึ่งบอกว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นที่เตียงคนไข้ฮะ และเรื่องราวที่เอ๋ยนั้นได้ส่งมาให้ผมเล่านั้น เธอ เล่าว่า เรื่องมันเกิดขึ้นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วของเมื่อสองปีนู้น <laughs> นะฮะ เขาบอกงี้ฮะว่า เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วค่ะพี่เลียว เอ๋ยบอกว่า หนูในช่วงนั้นเนี่ย หนูหน้ามืดค่ะ เกิดอาการหน้ามืดนะฮะคุณผู้ฟัง และปรากฏว่า เพื่อนรูเมทของของเอ๋ยเนี่ย ก็เลยเอาน้องเขาเนี่ยไปส่งที่โรงพยาบาลฮะ ก็ต้องบอกก่อนว่าณตรงนั้นเนี่ยซึ่งคุณคุณหมอก็บอกว่าหนูนะหนูพักผ่อนน้อยเกินไป ก็ งั้นเดี๋ยวให้พักผ่อนที่โรงพยาบาลก่อน นะฮะ หมอก็เลยให้น้ำเกลือโอ้โหตายแล้วคือพูดพูดเรื่องเข็มอะมันไม่ถูกกันนะผมขนลุกเลยอันนี้ไม่ได้ขนลุกเรื่องผีครับผมขนลุกเข็ม อืมภาพเก่ามันย้อนขึ้นมา เอ่อหมอบอกว่า ก็หมอก็เลยให้น้ำน้ำเกลือนะฮะ แล้วก็ให้นอนอยู่ที่เตียงนั้นตลอดฮะ หลังจากนั้นครับ น้องเอ๋ยบอกว่า หนูก็เลยหลับไปค่ะ หลับไปนานเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าตื่นขึ้นมาก็เรียกได้ว่าสบายตัวขึ้นนะครับพี่เลียว ในคืนแรกที่หลับนั้นก็หลับอย่างสบายใจ ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นครับ แต่คุณหมอก็มาตรวจดูอาการก็บอกว่ายังมียังมีไข้อยู่เล็กน้อยแล้วก็ดูแล้วยังอ่อนเพลียอยู่ คุณหมอก็เลยให้น้ำเกลืออีกขวดหนึ่ง หลังจากนั้นครับ ในคืนที่สองครับเขาบอกงี้ฮะว่าเอ๋ยบอกว่า เพื่อนหนู เพื่อนหนูก็คือปลานะฮะนะฮะน้องปลานะซึ่งเป็นเพื่อนกันเนี่ย ก็มานอนค้างเป็นเพื่อน เอ๋ยก็นอน คือหนูก็นอนตามปกตินี่แหละครับพี่เลียว ตอนนั้นเนี่ยน่าจะมาประมาณสี่ทุ่มเห็นจะได้นะฮะ ก็ เอ๋ยก็บอกว่าไอ้สี่ทุ่มในโรงพยาบาลน่ะพี่ มัน เหมือนกับ ช่วงเที่ยงคืนกว่าๆมั้งมันไม่มีใครจริงๆนะ มีแต่พยาบาลเวรซึ่งเขาก็อยู่บ้างไม่อยู่บ้าง หนูก็หิวนะก็อยากกินอะไรที่แตกต่างจากที่หมอให้ ก็เลยขอปลุกปาฮะบอกว่าปาปาปาช่วยไปลงไปข้างล่างนั่นหน่อยดิปาดูมีอะไรกินมั่ง ช่วยซื้อมาให้หน่อย ด้วยความที่ เพื่อนก็อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เดินลงไปฮะ ปลามันก็ลงไปค่ะพี่เลียวลงไปร้านค้าข้างล่างก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสี่ห้าทุ่มนั้นจะมีร้านขายอะไรอยู่หรือเปล่า ในตอนที่ออกจากห้องนั้นเอ๋ยบอกฮะว่าปลามันก็เปิด เปิดแต่ไฟห้องน้ำนะ ตรงนั้นฮะ กับไฟที่หัวเตียงหนูเอาไว้ค่ะ แล้วเป็นจังหวะที่มีพยาบาลท่านหนึ่งเธอเข้ามา และเข้ามาเนี่ยในชุดคลุมท้องด้วยนะคะพี่เลียว หนูก็ยิ้มให้ พี่พยาบาลคนนั้นก็มาดูน้ำเกลือ แล้วก็มาจับชีพจร จากนั้นค่ะ เธอก็เดิน เดินออกไปด้านนอกระเบียงอย่างช้าๆ เหมือนกับว่าเธอจะไปคุยโทรศัพท์ หนูก็ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรมากเอ๋ยบอกว่า ก็เลยนอนหลับตาไป หลังจากนั้นไม่ถึงนาทีนะ ปลาก็เดินมา ก็บอกเลยค่ะว่า ซื้อขนมมาให้แล้ว หนูก็ทำสัญญาณจุจุปากค่ะ มันก็เงียบ หนูก็บอกว่า คือมันก็ถามมาว่ามีอะไรเหรอ หนูก็บอกว่าพี่พยาบาลมาตรวจตอนนี้น่ากำลังจะคุย โทรศัพท์อยู่ที่นอกระเบียงมั้ง เพื่อนหนูก็คือปลามันก็เลยทำฟอร์มดูทีวีไป ดูไปได้สักห้านาทีเห็นจะได้ ปลามันก็บอกว่าเฮ้ยทำไมพี่เขาคุยโทรศัพท์นานจัง หรือเขาใช้ ห้องเรา คุยกับแฟน หนูก็เลยให้ปลาไปดูฮะ เอ๋ยบอกว่าพอปลาเนี่ยไปดูก็บอกว่าที่ระเบียงนั้นไม่มีใครนะ หนูก็บอกว่ามีสิ ก็เมื่อกี้ แกยังไม่ได้เดินออกไปเลยนะ ปลามันก็เลยตลบม่านให้ดูฮะ ด้านนอกพี่เลียว ปรากฏว่าข้างนอกไม่มีใครจริงๆนะ คือหนูก็ตกใจเพราะว่าประตูนั้นไม่ได้เปิดออกไปเลยนะหมายถึงว่าประตูด้านที่เข้ามาไม่ได้คือพี่คนนั้นไม่ได้ออกไปนะฮะแต่ออกจากเอ่อไปทางระเบียงจริงๆ แกก็บอกว่าเฮ้ย ปามันก็พูดติดตลกหรือว่าพี่แกเขาโดดตึกวะ หนูก็คิดสารพัดเลย พอถึงตรงนี้แล้วหนูลุกนั่งบนเตียงค่ะ แล้วพี่พยาบาลเวรก็เดินเข้ามาตรวจเช็คอาการหนูทันทีฮะ พอถึงตรงนี้แล้วเนี่ยฮะ น้องเขาก็บอกว่า พี่เลียว หนูก็บอกพี่พยาบาลไปนะฮะว่าอ้าว พี่พยาบาลคนเมื่อกี้ เพิ่งตรวจไป อ่ะพี่เข้ามาตรวจอีกแล้วเหรอ พี่พยาบาลคนนี้ก็เลยบอกว่าพยาบาลคนไหนคะ พี่เป็นพยาบาลเวรค่ะน้อง อ้าวก็เมื่อกี้พี่ที่คลุมท้องใส่ใส่ชุดพยาบาลคลุมท้อง แล้วเมื่อกี้เขาก็ เนี่ยหมายถึงว่า ชี้หนูก็ชี้ไปฮะ เอ๋ยก็บอกว่าเขาออกไปข้างนอกระเบียงนั้น แล้วก็ยังไม่ได้เข้ามาเลยแต่เมื่อกี้หนูเปิดไปแล้วก็ไม่มีแสดงว่าพี่เขาน่าจะออกไปแล้ว พี่พยาบาลคนนี้ก็บอกว่า ไม่มีใครสวนไปเลยเพราะว่าเธออยู่ตรงนั้นอยู่ด้านนอกตลอดเวลา ก็ตรวจดูประวัติแล้วก็ยืนคุยกับคุณหมออยู่ ก็ไม่เคยก็ไม่เห็นนะว่ามีพยาบาลคลุมท้องอยู่เลยฮะ น้องเอ๋ยก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกครับ หลังจากนั้น ตอนที่เรียกว่าค่าใช้จ่าย ของวันต่อมาเนี่ย จะออกจากโรงพยาบาลฮะคุณผู้ฟัง เอ๋ยก็ออกมาพร้อมกับเพื่อนอีก สองสาม คนฮะที่มารับ แล้วกลับหอ ก็ปรากฏว่าในตอนนั้นน่ะ น้องเขาก็ไปล่ำลาฮะพยาบาลที่วอร์ดก็เลยฝากบอกว่าช่วยฝากบอกพี่ พี่คนที่ ใส่ชุดคลุมทองด้วย ว่าขอบพระคุณมากที่เข้าไปเยี่ยมเข้าไปตรวจหนูตั้งแต่ตอนค่ำ ทุกคนก็งง งงนะฮะว่าเอ๊ะ มันไม่มีนะในวอร์ดเราพยาบาลที่ท้อง แต่คราวนี้ฮะ คราวนี้ไปเห็น ไปเห็นรูปฮะที่พวกบรรดาพยาบาลนั้นเขามาดูกันเนี่ยก็คือรูปในงานศพของเพื่อนเขา เอ๋ยบอกว่าเอ้า เนี่ยพี่คนนี้เลยที่มา ทุกคนมองหน้ากันเลยฮะที่อยู่วอร์ดในช่วงกลางวัน ก็ไม่ได้พูดอะไร หนูเองนั้นก็กำลังจะลงลิฟต์ไปแต่ก็มันไม่ลงใจฮะก็เลยให้เพื่อน นะฮะหนึ่งในนั้นก็เป็นปลานั่นแหละ ปลาก็รับอาสา ไปถามให้ หลังจากที่ลงมาชั้นล่างเรียบร้อยแล้วฮะปลาก็เดินตามลงมา ก็ได้ความว่าอย่างนี้ฮะคุณผู้ฟังฮะ ปลาบอกว่า พวกพี่ๆพยาบาลบอกพี่พยาบาลคนนี้เสียชีวิต เสียชีวิตไปแล้วได้สองวันฮะ ไม่รู้ว่าเป็นด้วยสาเหตุอะไรแต่ว่าห้องที่ ห้องที่เอ๋ยอยู่นั้นเป็นห้องสุดท้ายที่พี่เขา ได้เข้ามาตรวจคนไข้ นะฮะได้เข้ามาตรวจตราดูแลคนไข้ นั่นแหละฮะนั่นก็คือวันที่เอ๋ยเข้าโรงพยาบาลคือวันที่พี่เขาตาย นั่นแหละเรื่องราวมันเกิดขึ้นตรงนั้นเอ๋ยบอก ตายแล้ว นี่หนูเจออะไรเข้าไป นะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวฮะที่น้องเอ๋ยนั้นส่งเรื่องตรงนี้มาให้อันนี้เป็นเรื่องเก่านะฮะที่เกิดขึ้นเมื่อปีเมื่อสองปีที่แล้วอะนะปีห้าหก ครับ ก็นำมาเล่าสู่ให้ฟังฮะอีกครั้งหนึ่งในเดอะเฮียนในวันนี้ฮะ เรื่องราวแบบนี้ถามว่าเคยเกิดขึ้นได้ไหมผมบอกแล้วว่าจิตที่มีหน้าที่ในการดูแลนะฮะจิตที่มีหน้าที่ที่จะต้องทำเมื่อเขาตายไปเนี่ยไม่รู้ว่าตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจก็ตามแต่ในเมื่อได้รับมอบหมายนั้นเขาจะต้องปฏิบัติหน้าที่นั้นให้จบก่อน น้องคนนี้น้องพยาบาลคนนี้อาจจะได้รับหน้าที่คือให้ดูแลคนไข้จนถึงที่สุดแต่ณตรงนั้นที่น้องย้ายเข้าไปแทนที่เอ๋ยย้ายเข้าไปแทนเนี่ย มันกลายเป็นคนใหม่แล้วแต่หน้าที่เขาคือหน้าที่ของการดูแลคนไข้ห้องนี้ฮะ ดังนั้นจิตสุดท้ายยังอยู่ ยังคงรับหน้าที่ต่อไปก็คือมาตรวจไง แล้วหลังจากนั้นก็หมดหน้าที่แล้วฮะ เมื่อหมดหน้าที่แล้วใจที่เคยได้รับหน้าที่นั้นมันเคลียร์ไปเรียบร้อยจิตจึงว่างลง พอจิตจึงว่างลงคราวนี้กลับสู่สามัญฮะรับรู้ว่าตัวเองเสียชีวิตคราวนี้ทางใครทางมันแล้วฮะ นั่นก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น